สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม คลิปนี้จะเป็นการต้อนรับ War Robot 7.7.7.7.7 อย่างเป็นทางการครับผม เย้ โอ้โห เอาละนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็นี่เก็บรางวัลก่อนนะ1กล่องครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวเรานะครับผมจะมาดูกันนะครับว่าใน 7.7 เนี่ยมันจะมีอะไรใหม่ขึ้นมาและที่แน่ๆครับผม มีหุ่นใหม่ขึ้นมา2ตัว นั่นก็คือเจ้าไซเรนครับผมกับเจ้าฮาปี้ เริ่มจากเจ้าไซเรนก่อนนะครับผมตอนนี้นะ MK3 นะครับผม ไอเลือดนะครับผมจะอยู่ที่ 190,800 speed จะอยู่ที่ 53 ไมล์ต่อชั่วโมงครับผมแล้วก็ damage จากความสามารถเนี่ยจะอยู่ที่ 2,160 ต่อวินาทีครับผม แล้วก็ damage ของมันจะยิงระยะ 600 เมตร นี่ครับผม cooldown 18 วินาทีครับผมแล้วก็ระยะในอาวุธในตัวเนี่ยจะ 600 เมตรครับแล้วก็รัศมีของไอ้ลูกน้ำแข็งใหญ่ๆพายุน้ำแข็งเนี่ยจะอยู่ที่ 120 เมตรครับผม แล้วก็เวลาบินนะครับ มันก็จะมี barrier เพื่อที่บล็อก damage เนี่ย 80% นะ คือความเสียหายเข้ามาแค่ 20% ครับผมแล้วก็สะท้อนกลับไป 40% ยิงมาแสนสะท้อนกลับไป 40,000 ครับผมแล้วก็บล็อก damage ได้ 80,000 จะเข้าเนื้อเราแค่ 20,000 ครับผมถ้าเกิดจาก damage แสนหนึ่งนะ ส่วนฮาพี่ครับผม เลือดจะอยู่ที่ 206,700 ครับผมแล้วก็ speed อยู่ที่ 53 ไมล์ต่อชั่วโมงเท่ากัน damage จากความสามารถครับผมจะอยู่ที่ 1,430 นะครับแล้วก็สะสมจนระเบิดก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ลูกใหญ่ขึ้นมา จะได้เป็น damage ลูกใหญ่ขึ้นมานิดนึงเหมือนระเบิดไฟครับผม นี่ครับแล้วก็ skill นะครับ cooldown 18 วินาทีเท่ากันแล้วแต่ว่ารัศมีไอระยะในการยิงครับผมจะอยู่แค่ 500 เมตรเท่านั้นเอง ส่วนรัศมีนะผมจะอยู่ที่ 120 เมตรเท่ากันเป็นลูกไฟขนาด 120 คูณ 120ครับผมนะก็ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ว่าที่แตกต่างนะผม การบล็อกความเสียหายที่จะเข้ามาเนี่ยจะ 70% แล้วก็สะท้อนกลับ 50% ครับผมก็คือสมมุติถ้าเกิดถูกยิงมา 100,000 เนี่ย มันจะบล็อกได้ 70,000 นะจะเข้าเนื้อเรา 30,000 แต่ว่า จะสะท้อนกลับไป 50,000 ครับผมสะท้อนกลับไปคนที่ยิงนะเอาจริงๆมันก็สูสีนะผมบล็อกน้อยแต่ว่าสะท้อนเยอะ ตัวหนึ่งบล็อกเยอะสะท้อนน้อยมันก็แตกต่างกันนิดหน่อยครับผมและนี่เลยครับปืน <laughs> ทรูเบนครับผมเป็นปืนกรดขนาดใหญ่นะ นี่ อันนี้ผมได้มาจากการเป็น creator นะผมเพื่อนๆผมยังไม่ได้เปิดสักกล่องเลยเนี่ยจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูนี่แหละครับผมนี่เท่มากๆเลยครับผม ว้าเป็นน้ำหนามเป็นน้ำแข็งเกาะนะเฮ้ย โอเค ส่วนโดรนนะครับผม Iron Heart นะส่วนตัวผมว่ามันยังไม่มี มันจะมาในสมุดปฏิบัติการครับผมผมว่าเนี่ยเล่มดีเนี่ยแหละอีก5วันผมว่ามันน่าจะมาในสมุดเล่มนี้ครับผม ส่วนกล่องรางวัลนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดสักกล่องเลยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าว่ากล่องแรกของผมเนี่ยจะได้อะไรกันบ้างนี่เลยโอโรจิครับผม โคตรเฟี้ยวอ่ะแบบเนี่ยเท่มากเป็นแบบออกแนวเป็นรถไฟโบราณไหมแบบทางยุโรปอะไรเงี้ย เหมือนทางรถไฟโบราณครับแล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมีพวกนี้เลย แหม ต่างๆ อันนี้คืออ๋อไฟครับผมตอนนี้เป็นปืนไฟ นะให้เพื่อเข้ากับเชลครับผม <laughs> เชล มีเชลไหมไอเชลที่มันแดงๆอ่ะผมว่าก็น่าจะมาในสมุดนี้กันแหละ นะสำหรับเจ้าเชลไอตัวสีแดงครับผมเชล Limited Edition นะ แต่เชลจริงๆตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตัว boost Amplify ได้โคตรดีอ่ะ <laughs> ยิงเชลไปไม่กี่เท่าไหร่ครับผม Amplify เต็ม 80% นี้นะ นี่เลยแล้วกล่อง150ครับผมมีฮาร์ปี้ นี่แล้วก็เศษปืนต่างๆครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกัน ส่วนกล่อง200ครับผมก็จะมีไซเรน นะไซเรนมาในกล่อง200แสดงว่ามันก็ต้อง OP กว่ามันก็ต้องแบบเจ๋งกว่าฮาร์ปี้ที่อยู่ในกล่อง150สิ แต่ฮาร์ปี้ก็อยู่ในกล่อง200ด้วยเช่นกันครับผมนี่เลยนี่ Sisterhood ครับผมพี่น้องฝาแฝดของเรา นี่ผม skill ของเจ้าของนักบินคนนี้นะก็คือ ใช้กับฮาร์ปี้หรือไซเรนก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเวลาใช้ครับผมถ้าเกิดฮาร์ปี้เนี่ย warp กลับจุดที่เกิดนะเวลาบินเสร็จปุ๊บกด warp กลับ จะฮิวเลือดให้เรา 8% ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ warp กลับเราปล่อยให้ฮาร์ปี้ลงพื้นก็จะหายตัวตอนลงพื้นครับผมแต่ว่าไม่ได้แบบลงพื้นแล้วหายตัวนะคือหายตัวพอแบบหมด skill ปุ๊บหายตัวเลยครับแล้วก็ลงพื้นมาก็เปิดตามเดิมเราก็จะได้แบบไม่โดนยิงตอนที่แบบ skill หมดประมาณนั้นเลย เนี่ยแล้วก็มีปืนเนี่ยจรวดไฟมันไม่น่ามาอยู่ในกล่อง200เหอะจริงๆนะ มันแบบอะไรเนี่ยปืนเก่ามาอยู่ในกล่อง200ได้ยังไงนะโอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแรกเลยดีกว่าว่ากล่อง100แรกเนี่ยของผมจะได้อะไร มา ได้อะไรมาดูกัน เพื่อนๆได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมได้อะไร ได้โอ้โห เศษล้วนๆบ้าบอที่สุด ได้เอลิบัส500ชิ้นครับผม อะไรแวะ ไอ้มาอีกกล่องหนึ่งนะผมเปิดได้กล่องหนึ่งมา ได้อะไรเนี่ยขอแบบเฮ้ยเป็นตัวเลยได้ไหมแบบหวังโลภโลภเฮ้ยโอ้โหโถ500ชิ้นเราเห็นนึกว่าโอรจิทั้งตัว ป้าบเข้าไปโอ้บนเวนอม 1,000 ชิ้นครับผม ก็ได้มั้ง มาเอาละครับผมต่อไป กล่องอุ้ยกล่อง150ครับผมมาดูกันว่าผมจะได้อะไรในกล่อง150นะแล้วนี่ผมเปิดได้กล่องเดียวด้วย อ้าวหาพี่เลยไหมล่ะ พามพาม150ได้โอ้โห เศษล้วนๆเศษล้วนๆได้มาพี่ 1,000 ชิ้นครับผมโอ้ย อะไรนะ ก็โอเคเปล่าก็โอเคมั้ง <laughs> แต่ว่านี่ครับผมเจ้าลูชาดอร์กับเจ้าซินเดอร์เนี่ย มันไม่อยู่ในอีเวนต์นี้ แสดงว่าเพื่อนๆจะแบบ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้จากอีเวนต์ที่แล้วเนี่ยอีเวนต์นี้เพื่อนๆก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ลูชาดอร์ ไม่ได้ไททันตัวใหม่แล้วอ่ะเฮ้ยคือแบบผมก็งงเอ้ยทำไมมันเอาไททันออกไปอ่ะ คือมันไม่มีแบบ ไททันไม่มีลูชาดอร์ไม่มีซินเดอร์ให้แล้วก็บาซิลิกให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันเลยนะเนี่ย โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการจับรางวัลดีกว่าว่า ผมแจกปืน Puncher 5 รางวัลเนี่ยรอบที่2เนี่ยใครจะได้ไปครับผมไปดูกันเลยว้าว มาในส่วนของการจับรางวัลนะครับผมก็จะใช้เว็บไซต์เดิมเลย YouTube Comment Picker นะครับในการจับรางวัลนะ แล้วเราก็ต้องไปนี่คัดลอกครับที่อยู่ของวิดีโอที่ผมแจกรางวัล มาวางไว้เหมือนเดิม Filter Duplicate User ครับผมคัดชื่อคนที่ตอบซ้ำออกเอาแค่1คอมเมนต์ของเขาครับ และที่สำคัญเลยนะอันนี้ ต้องมี #WRWinPuncher 2 ครับผมถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลทำครบกติกา ปึ๊บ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 มาดูกันว่าจะมีกี่คน มีเพลงประกอบด้วย เป็นดีเจ 237 คนครับผม เย้ยินดีด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าคนแรกที่จะได้ไปอ่ะ คือใคร เอาเลยครับผม คนแรกที่จะได้ Puncher ไปคือคุณเตอ่านไม่ออกนะครับผม Congratulation เย้ เอาละนะเดี๋ยวเรามาดูครับผมว่า จะซ้ำหรือเปล่า DEA นะภาพเขาให้ครับ DEA มีไหมเอ่ย โอเคครับผมได้ไปถูกต้องไม่มีซ้ำครับ ต่อไปครับอันที่2เนี่ย จะเป็นของใคร ใครจะได้ไป เทพเจ้าครับผมยินดีด้วยนะครับ เย้โอ้โห ไปไม่ถูกเลยผมนี่นะ น่าจะคนไทยแหละเนาะ โอเคอันนี้ Android นะครับผมแหมมีแบบชื่อในเกมมาด้วย โอเค ครับผม Android นะ มาดูครับผม Q11 ครับ Q11 โอเคไม่ซ้ำครับผมเย้ยินดีด้วยนะ แล้วก็ อันต่อไปครับผมอันที่3เนี่ยจะเป็นของใคร อันที่3ได้แก่คุณบินอย คาทรี48 Congratulation โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะกดชื่อกันยากเลยแหม โอเคครับผมยินดีด้วยนะต่อมา 6T ครับผมมีซ้ำไหมเอ่ย 6T ไม่มีครับผมได้ไป โอเคครับ ต่อไปอันที่ 4 นะ จะเป็นของใคร อันที่ 4 อันที่ 4 จะเป็นของ Godzilla ค่ะขอให้ได้มาเฮ้อเอาก็เอาไปเลยครับผมยินดีด้วย ว้าว โยโยโย อ่ะ วางครับผม WY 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 มีไหมเอ่ยได้ไปครับผม เย้ คนไทย2คนแล้ววู้วู้ เอาละครับผมอันสุดท้ายนะ มาดูครับผมว่า Puncher อันสุดท้ายเนี่ย จะเป็นของใคร มาเลยมาดูกัน ได้แก่คุณ คำวัน congratulation อันนี้น่าจะเป็นคนต่างชาติใช่ไหมเนี่ย คำเสด็จ อาจจะเป็นคนไทยก็ได้นะ <laughs> คำหวาน คำเสด็จน่าจะเป็นคนไทยครับผมยินดีด้วยนะครับหวังว่าผมจะอ่านถูกนะ โอเค ดูครับผม FGY นะ FGY ไม่มีครับผม โอเคช่องคุณหลังก็ไม่ซ้ำกันก็เรียบร้อย โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นไปนะครับผมทั้ง5รางวัลนะในการสุ่มจับรางวัลครับผมก็เพื่อนๆก็คอยติดตามนะครับผมว่าครั้งต่อไปเนี่ย ผมจะแจกอะไรนะ แล้ววันนี้ครับผมเสียงต่างๆอาจจะแปลกไปนิดนึงนะ <laughs> ได้ของใหม่มาเล่นเยอะแยะเลยครับผม <laughs> ทั้ง sound card ทั้งไมโครโฟนใหม่นะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ยินเสียงได้ดีขึ้น แล้วก็ได้แบบ สัมผัสบรรยากาศต่างๆให้ดูสนุกสนานมากขึ้นครับผมโอเค ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับผมอย่าลืมตอนนี้นะครับช่องผมเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกได้แล้วนะเพื่อนๆก็สามารถสมัครได้ครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นเองก็มาช่วยสนับสนุนผมเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ โอ้ก็จะขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สมัครก็ไม่เป็นไรนะผมถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกหรือว่าไม่สามารถสมัครได้ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆก็แค่มาดูคลิปของผมแล้วก็ มาคอมเมนต์มาคุยกันอย่างเงี้ยผมก็ชื่นใจแล้วนั่นนะ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผม โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ บอลเลอร์